ฝึกความอดทน อาการน่าเป็นห่วงแล้วนะ อย่างนี้นะ แต่ไม่ต้องตกใจยังไม่บ้าหรอก แล้วก็ไม่ใช่คุณโยมคนเดียว ที่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะ ไม่อย่างนั้น แค่มองหน้ากันนิดหน่อยก็จะต่อยจะยิงกันได้หรือ คนเราพอโกรธ พอไม่สมอารมณ์ก็ลุกขึ้นมาต่อย กันนั้นไม่ยาก จึงมีคนทำกันเยอะ แต่คนที่โกรธแล้ว รู้จักข่มใจไม่ให้โกรธนี่สิหายาก แต่ก็พอหาได้ ฝึกได้ และหลวงพ่อก็เชื่อว่าคุณโยมต้องสามารถฝึก ตัวเองเสียใหม่ได้ด้วย คนที่จะคอย ควบคุมตนเอง ได้ก็ต้องมี กำลังใจ เมื่อมีกำลังใจจิตใจจะหนักแน่นมั่นคง ไม่เปราะบาง จนกระทบอะไรไม่ได้แต่หนักแน่นเหมือนแผ่นดิน ใครว่าอะไรก็วางเฉยได้ ไม่น่างำหน้างอ จะอธิบายอะไร ก็ค่อยๆพูดค่อยๆชี้แจง ขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะฟังข้อผิดพลาด ข้อบกพร่องของตัวเอง เพื่อจะได้แก้ไขในโอกาสต่อไป ไม่รู้สึกเสียหน้าหรือเสียเหลี่ยมแต่อย่างใด หลวงพ่อได้พบวิธีฝึก ให้มีกำลังใจมาแล้ว เป็นวิธีที่ได้ผลยิ่งกว่าวิธี ใดทั้งสิ้น วิธีนั้นคือรักษาศีลห้าให้ครบ คุณโยมต้องรักษาดู ให้ครบบ้างสิ มีอะไรบ้างล่ะ ข้อหนึ่ง ไม่ฆ่า ไม่ว่าจะ แค่มด แค่ปวกก็ไม่ต้องฆ่าทั้งนั้น ข้อสอง ไม่ลักคือ เป็นคนมือสะอาดรวมทั้งไม่มักง่าย เที่ยวคว้า ของของคนโน้นคนนี้มาใช้โดยพลการ ข้อสามไม่เจ้าชู้ แฟนใครน้องสาวใครลูกสาวใครไม่ยอมผิดมารยาท ผิดประเพณีเด็ดขาด ข้อสี่ไม่พูดปลด คำพูดทุกคำ ต้องเป็นคำจริงไม่พูดหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อและไม่พูดส่อเสียด ข้อสี่ไม่ดื่มสุรา จะดื่มจนเมาวราน้ำในบางโอกาสหรือแค่จิบๆเพื่อสังคมก็ไม่เอาทั้งนั้น ลองถามตัวเองดูเดี๋ยวนี้เลยว่า ตอนนี้ศีลห้าข้อที่หลวงพ่อ ยกมานี่จริงๆแล้วเรามีกี่ข้อ ถ้ามีครบ แล้วก็ ขออนุโมทนาด้วย ถ้ายังไม่ครบก็รีบรักษาเพิ่มให้ครบทั้งห้าข้อ อดทนรักษาให้ครบทุกวันให้ได้ แล้วจะรู้สึกได้ทันทีว่า กำลังใจเกิดขึ้น ชักภูมิใจตนเองขึ้นมาแล้ว พอภูมิใจกำลังใจก็เกิดตามมา โธ่ เหล้าของเคยชอบ ยังเลิกได้ เคยคิดจะเป็นขุนแผนยังเลิกได้ แต่ขี้โม้ โมโห ทำไมจะเลิกไม่ได้จริงไหม ถ้าทำได้ครบห้าข้อเมื่อไร จิตใจเราจะหนักแน่นเหมือนแผ่นดิน ไม่โกรธอะไรง่ายๆหรอก ลองดูนะ ทำสำเร็จเมื่อไรมาบอกหลวงพ่อด้วย